สวัสดีค่ะ คริสตจักรไทยชนะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สิบ นาทีมีพระพรนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์ธีรกรมาแบ่งปันพระพรให้กับเราในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเคล็ดลับชีวิตใกล้ชิดพระเจ้าใช่ไหมคะ ซึ่งมาจากพระธรรมโยนาบทที่สอง
ใช่ครับ คือจริง ๆ เรื่องใกล้ชิดพระเจ้าเนี่ยผมว่าเราทุกคนก็อยากเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ก็นั่นแหละ บางทีชีวิตมันก็พาเราเอ่อหนีไปเหมือนโยนาได้เหมือนกัน
อือฮึแต่ประเด็นที่อาจารย์ธีรกรสอนนี่น่าสนใจนะคะว่าถึงเราจะหนีไปแต่พระเจ้าก็ตามหรือจริงๆคือพระองค์อยู่กับเราตลอดเวลาอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นความจริงพื้นฐานเลย คือไม่มีใครหนีพระเจ้าพ้นจริง ๆ นะครับ พระองค์อยู่กับเราเสมอ ไม่ว่าเราจะไปไหน แม้แต่ในที่ที่ดูมืดมนที่สุดอย่างที่โยนาเจอ คือในท้องปลา พระเจ้าก็ยังฟังคำอธิษฐาน
ค่ะ แล้วเคล็ดลับแรกเลยล่ะคะที่อาจารย์ธีรกรท่านให้ไว้เพื่อจะดึงเรากลับมาใกล้ชิดพระเจ้าเนี่ยคืออะไรคะ
เคล็ดลับแรกเลยนะครับสำคัญมากคือการระลึกถึงพระองค์ครับ อาจารย์ธีรกรท่านยกข้อพระคัมภีร์จากโยนาบทสองข้อเจ็ดที่บอกว่า เมื่อจิตใจข้าพระองค์อ่อนระอาใจไป ข้าพระองค์ระลึกถึงพระยาเวห์ท่านเน้นว่าก่อนจะทำอย่างอื่นเลยเนี่ย ก่อนอธิษฐานก่อนอะไรทั้งหมด ต้องเริ่มจากการคิดถึงพระเจ้าก่อน
คิดถึงพระเจ้าก่อน หมายความว่าให้เราปรับโฟกัสความคิดของเราก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะความคิดนี่แหละครับ คือตัวขับเคลื่อนชีวิตเลย อาจารย์ธีรกรท่านชี้ว่า มารซาตานก็โจมตีความคิดเรา แต่พระเจ้าเองก็ทรงนำทางเราผ่านความคิดเหมือนกัน
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องจัดการความคิดที่มันอาจจะสับสนวุ่นวายฟุ้งซ่านไปก่อน
ครับ ให้ดึงความคิดกลับมาอยู่ที่ความจริงของพระเจ้า ซึ่งมันไม่เคยเปลี่ยน ไม่ใช่ตามอารมณ์เรา หรือตามกระแสโซเชียลมีเดียอะไรแบบนั้น
เหมือนเป็นการตั้งหลักที่มั่นคงก่อน
ประมาณนั้นเลยครับ อาจารย์ธีรกรท่านมีอุปมาเหมือนบริกรที่ดีที่คอยเฝ้าดูเจ้านายที่โต๊ะอาหารตลอด คือให้เราตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าเสมอในความคิดของเรา
ค่ะเหมือนในสุภาษิต สี่จุดสองสาม ที่บอกให้ระวังความคิดเพราะชีวิตเริ่มต้นจากใจจากความคิดนี้เอง
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นเลย
โอเคค่ะ พอเราระลึกถึงพระองค์ตั้งหลักความคิดได้แล้ว เคล็ดลับที่สองที่อาจารย์ธีรกรสอนคืออะไรต่อคะ
เคล็ดลับที่สองก็คือการอธิษฐานถึงพระองค์อย่างจริงจังครับ อันนี้มาจากโยนาสองสองที่ว่า ในคราวที่ข้าพระองค์ตกทุกข์ได้ยาก ข้าพระองค์ร้องทุกข์ต่อพระเจ้า และพระองค์ทรงตอบ
อือฮึการอธิษฐานนี้สำคัญยังไงคะหลังจากที่เราคิดถึงพระองค์แล้ว
คืออาจารย์ธีรกรชี้ว่าพอเราเริ่มจากการระลึกถึงพระองค์ก่อนเนี่ยคำอธิษฐานของเรามันจะเปลี่ยนไปเลยครับ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนยังไงคะ
คือมันจะไม่ใช่แค่การพร่ำบ่นหรือบอกแต่ปัญหาหรือความต้องการของเราอย่างเดียวแล้ว แต่มันจะเริ่มมองหาน้ำพระทัยพระเจ้ามากขึ้นว่าสถานการณ์นี้พระเจ้าอยากให้เราเรียนรู้อะไรหรือทำอะไร
อ๋อ ค่ะ เข้าใจค่ะ แล้วในการอธิษฐานแบบที่อาจารย์ธีรกรสอนจากตัวอย่างของโยนาเนี่ย มันมีองค์ประกอบอะไรสำคัญสำคัญบ้างคะ
ฉันสรุปจากที่โยนาอธิษฐานในท้องปลานะครับ มีอยู่ สาม อย่างหลักๆเลย อย่างแรกคือความถ่อมใจครับ
ความถ่อมใจ
ใช่ครับ คือการยอมรับสภาพจริง ๆ ของตัวเอง ยอมรับความอ่อนแอขีดจำกัด เหมือนที่โยนายอมรับว่า เออ เขาถูกคลื่นซัด ถูกเหวี่ยงลงไปในที่ลึกจริง ๆ ยอมรับว่าตัวเองมีปัญหา
ไม่ใช่ทำเป็นเข้มแข็งหรือปฏิเสธปัญหา
ถูกต้องครับ และอย่างที่สองคือความเชื่อ
ความเชื่อ
อืม อันนี้ไม่ใช่แค่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงนะ แต่คือความเชื่อมั่น วางใจว่าพระเจ้าช่วยได้แน่ ๆ แม้สถานการณ์มันจะดูแบบ เออสิ้นหวังมากๆ อย่างโยนานี่คืออยู่ในท้องปลา เหมือนอยู่ในแดนคนตายแล้ว แต่เขาก็ยังเชื่อว่าพระเจ้าจะนำเขาขึ้นมาได้
เหมือนที่เราวางใจนั่งเก้าอี้ เชื่อว่ามันจะไม่พังลงมาแบบนั้นไหมคะ
ใช่ครับ เป็นภาพที่ดีเลย คือความเชื่อมั่นในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้น
ค่ะ แล้วองค์ประกอบสุดท้ายล่ะคะ
สุดท้ายคือความหวังครับ
ความหวัง
ครับ คือการตั้งตารอคอย ตั้งความหวังว่าจะได้กลับไปมีสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าอีกครั้ง จะได้กลับไปนมัสการอย่างที่โยนาพูดถึง การได้เห็นพระวิหารของพระเจ้าอีกครั้ง แล้วก็สัญญากับพระเจ้าว่าจะทำตามสิ่งที่บนบานไว้ หรือที่เรียกว่าแก้บนนะครับ
ซึ่งการบนในที่นี้ไม่ใช่การติดสินบนพระเจ้าแบบที่เอ่อคนทั่วไปอาจจะเข้าใจนะคะ
ครับครับ
แต่เป็นการแสดงความตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่า ถ้าพระเจ้าช่วยเขาออกไปได้นะ เขาจะกลับไปรับใช้ตอบแทนพระคุณอย่างแน่นอน เป็นการมองไปยังอนาคตด้วยความหวังในการช่วยกู้ของพระเจ้าจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เคล็ดลับที่ สาม คือ การถวายความวางใจและรักษาสัญญา
ถวายความวางใจ อันนี้ลึกซึ้งกว่าแค่การถวายเงินทองหรือสิ่งของใช่ไหมคะ
ลึกซึ้งกว่ามากครับ อาจารย์ธีรกรอธิบายว่ามันคือการมอบความไว้วางใจทั้งหมดเลย ทั้งชีวิตทั้งแผนการทั้งอนาคตของเราเนี่ยให้ไปอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เหมือนในข้อ เก้า ที่โยนาบอกว่าข้าพระองค์บนไว้อย่างไร จะแก้บนอย่างนั้น การที่ช่วยกู้นั้นเป็นของพระเจ้า คือยอมรับเลยว่าการช่วยกู้มาจากพระองค์
เหมือนเราให้กระดาษเปล่าหรือเช็คเปล่าให้พระเจ้าเขียน ให้พระองค์ใช้ชีวิตเราได้เต็มที่โดยไม่มีเงื่อนไขเลย
ใช่เลยครับ ภาพนั้นเลย
ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในพระคัมภีร์ก็คงจะเป็นอับราฮัม
อับราฮัมกับอิสอัค
ใช่ค่ะ กับการที่พระเจ้าทรงบัญชาให้ถวายอิสอัคบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนคนเดียวที่เขารอคอยมานานแสนนาน มันคือการทดสอบความวางใจที่ถึงขีดสุดจริง ๆ
ครับ แต่สุดท้ายอับราฮัมก็เลือกที่จะวางใจ เขายอมทำตาม แม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด เขายังบอกกับอิสอัคว่า ลูกเอ๋ย พระเจ้าจะทรงจัดหาลูกแกะสำหรับพระองค์เองเป็นเครื่องบูชา
ค่ะ
ซึ่ง มันเป็นการแสดงออกถึงความวางใจที่ลึกซึ้งมากๆในขณะนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วพระเจ้าก็ทรงเห็นหัวใจที่ยอมจำนนนั้นจริงๆ พระองค์ทรงจัดเตรียมแกะไว้ให้จริงๆ
ครับ
และที่สำคัญกว่านั้นคือ อับราฮัมได้พิสูจน์ความวางใจของเขา และพระเจ้าก็ทรงรักษาสัญญาของพระองค์ที่มีต่ออับราฮัมด้วย เรื่องนี้ยังเป็นภาพที่สวยงามมากๆ ที่ชี้ไปยังพระเยซูคริสต์ลูกแกะของพระเจ้า
ครับ
ที่พระบิดาทรงประทานมาเพื่อไถ่บาปเราทุกคน เป็นการแสดงความรักและการรักษาสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระเจ้าเลยค่ะ
ครับและเป็นการยอมรับความจริงที่สำคัญที่สุดที่อาจารย์ธีรกรย้ำคือความรอดมาจากพระเจ้าไม่ใช่กำลังของเราเลย
งั้นสรุปได้ว่าเคล็ดลับ สาม ข้อจากคำสอนของอาจารย์ธีรกร เพื่อชีวิตใกล้ชิดพระเจ้าก็คือ หนึ่ง เริ่มด้วยการระลึกถึงพระองค์เสมอ สอง อธิษฐานด้วยใจถ่อม เชื่อมั่น และมีความหวัง และ สาม คือ ถวายความวางใจทั้งหมด และรักษาสัญญาต่อพระองค์
ถูกต้องครับและเมื่อเราทำตามเคล็ดลับทั้งสามข้อนี้แล้วเนี่ยอาจารย์ธีรกรก็ชี้ให้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนเลย
ผลลัพธ์คืออะไรคะ
ผลลัพธ์ก็คือพระเจ้าจะทรงนำเราออกจากท้องปลาแห่งปัญหาความมืดมิดความสับสนนั้นไปสู่แผ่นดินแห้ง
แผ่นดินแห้ง
ครับ ที่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เดินในแผนการที่พระเจ้าวางไว้สำหรับเราได้จริงๆเหมือนที่ในที่สุดพระเจ้าก็สั่งให้ปลาสำรอกโยนาออกมาที่ฝั่งในข้อสิบนั่นแหละครับเป็นการเปิดบทใหม่ในชีวิตที่พระเจ้าทรงนำ
เป็นภาพที่ให้ความหวังมากๆเลยค่ะสำหรับใครก็ตามที่อาจจะรู้สึกเหมือนอยู่ในท้องปลาตอนนี้
ใช่ครับมีทางออกเสมอเมื่อเราหันกลับมาหาพระเจ้าด้วยวิธีเหล่านี้
ขอบคุณอาจารย์ธีรกรสำหรับคำสอนดีๆในวันนี้นะคะและสำหรับทุกท่านที่รับฟังอยู่ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะเพื่อไม่พลาดพระพรดีๆที่เราจะนำมาแบ่งปันกันฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ
ครับผม
แล้วพบกันใหม่กับสิบนาทีมีพระพรในครั้งต่อไปนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรครับ